ถ้าผาพ่อเมืองจะเป็นเต็นท์ของอุทยานให้เช่า
ครับ
แต่อยู่นี่ไม่มีให้เช่ามีแต่เอามาเองครับ
โอ
ของทุ่งหนึ่งจุดทุ่งหนึ่ง
้
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับเอื้องสตอรี่อีกแล้วนะคะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาไปเที่ยวนะคะ
เสร็จแล้วถ้างั้นถ้าผมจะมาตอนเช้านี่มาเข้าไปได้เลย
ครับ6 โมงเช้าครับ
พี่น้อง พาไปเที่ยวอุทยานนะคะ
เปิดโมงเช้า ยาวไปเลยเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่ามันสิงามส่ำใด
มีหมอกมีอะไรให้ดูไหม มีหมอกไหมครับ
มีครับมีถ้าฝนอย่างเงี้
ตอนนี้ ถามทาง
ตอน
ยช่วงเนี้ยหมอกขึ้นครับ
ขึ้นเจ้าหน้าที่ก่อนค่ะ
ตอนนี้แล้ว
พักข้างใน
เดี๋ยวเรา
แล้วดอก
อุทยานนะ
ไปเบิ่งกันเลยนะคะ
มันมีไหมมันมีเยอะไหมตอนนี้
ตอนนี้ขึ้นประมาณ30%ครับแต่ดอกมันแตกออกเยอะแล้วครับ
อืมแปลว่ามันจะมี
ประมาณคืบสองคืบ
มันจะขึ้นไปเรื่อยๆอีกไปจนถึงเดือนไหนครับ
ครับ ปีนี้น่าจะเลยเดือนไอ้วันแม่ครับสิงหา
โอ้
อืม
เพราะปีที่แล้ว วันแม่นี่มันออกจากเหี่ยวๆแล้ว
อืม
สรุปแล้วเรามาเร็วไปไหมหรือยังไง
ถึงสิ้นเดือนสิงหาครับของปีนี้
แปลว่านี่มาเร็วอันนี้มันต้นฤดูมันใช่ไหม
ครับผมอันนี้ฝนมันตกช้าหน่อยมันเลยขึ้นช้าหน่อย
ยัง แต่ปกติถ้ามันตกดีมันจะขึ้นเร็วกว่านี้
ครับขึ้นเร็วกว่านี้ครับ
เราไม่ได้ถามทางอุทยานก่อนเนาะแล้วก็มาเลย
มาพอดีว่าหยุดวันนี้ก็เลยมาวันนี้ เดี๋ยวกำลังคิดดูว่าผม ตั้งใจจะมาเดี๋ยวจะมา
แต่ทางนู้นมันจะไปถึงผาถ้าขึ้นทางอุทยาน
ครับ
จะไปชิดผาเลย
เพราะว่าไม่ได้เอาเต็นท์มาไงปัญหาแต่ถ้ากางเต็นท์มันก็เปียกฝนอีกถ้าเกิดฝนมันมากลางคืนไงใช่ไหม
ครับ ก็ต้องดีดีเหมือน สภาพดีครับเต็นท์
ครับครับ
ถ้าเราไปเราก็ต้อง
งั้นก็เดี๋ยวจะกลับไปหาที่พักก่อนแล้วตอนเช้ามาใหม่
กัน
ได้ครับได้
อันนี้นี่ถึงจุดเลยถึงแหล่งเที่ยว
ไม่
ใช่ครับ
ได้เลย
4 กิโลนี่ถึงลานจอดแล้วก็ทุ่งดอกกระเจียวจะติดลานจอดขึ้นไปเลย
เดินเดินชมได้เลย
ครับผม
แต่ถ้าทางอุทยานต้องเดินเลียบผามา
ครับเรียบผามาประมาณ2 กิโลครึ่ง
โอ้เดินเองต้องเดิน2 กิโลเลย
ครับ2 กิโลครึ่งครับ
ครับ
จากผาหมดนะครับ
โอ้ผา
มันจะขึ้นได้สองจุด
ทำไมชื่อผาอันเดียวกันกับไอ้ภูหินร่องกล้าผาหมดเนี่ย
เออ
อันเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ครับอันนี้เป็นต้นตำรับเลยครับ
อืมครับนึกว่าเป็น
มันจะเป็นชะงอนผายืดออกไป
ครับโอ้
ยืดออกไปตรงโขดหินนะดูดูแล้วเสียวครับ
เออ <laughs> ใช่ใช่ถ้า
ดูแล้วกลัวครับ
ใครไปยืนต้องหาหมด <laughs> ตรงนี้
เพราะว่ามันขึ้นได้สองทางครับ แต่ว่าทางนี้มันขึ้นได้แค่ถึงทุ่งดอกกระเจียว
ครับครับ อืมเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมจะไปพักเดี๋ยวมาตอนเช้าดีกว่า
ครับ
จะกลับไปมาเพราะว่าผมไม่มีเต็นท์มา
ครับผมครับ
อ๋อ
มีเต็นท์มาแล้วถ้าไปพักบนนั้นเดี๋ยวเกิด มันฝนมันตกอะไรกลางคืนเนาะ
อ๋อครับผม
ครับ
ถ้าออกไป
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้เรามาเที่ยวนี่นะคะ แหล่งท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติไทรทอง ทุ่งบัวสวรรค์นี่ค่ะ ประวัติความเป็นมา นี่เราสิไป ย่างไปข้างบนนะคะ เจอแล้ว สวยสวย ป๊าด สวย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  เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างบนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูกฎก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ชัดเจนจ้ะนี่ โปรดอย่าเดินออกนอกเส้นทางจ้า เอา เดินตามเส้นทางค่ะตอนนี้ โอ้ย ตอนนี้ยังบ่ออกหลายค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝน เพิ่งจะตก ได้บ่เท่าใด ตอนนี้ก็จะมีบางส่วนค่ะนี่ อีกจักหน่อยค่ะ ประมาณสิ้นเดือน เอ้ย ประมาณต้นเดือนนี่แหละค่ะ สิมีงาน จะอ๋อ มีนักท่องเที่ยวอยู่ข้างบนก็มีค่ะ โอ้ย ต้องย่างขึ้นไปอีก เป็นโล แต่ว่าสะอ่อนป่าเด้อค่ะ เบิ่งป่า หญ้า เขียวค่ะ อีกจักหน่อยนี่ อีกจักหน่อยยังสิออกหลาย ตอนนี้เฮามาก่อนค่ะ เพราะว่าช่วงที่ว่าเพิ่นเปิดให้ท่องเที่ยวอีหลีนี่ อาจจะบ่มีเวลา ทุ่งบัวสวรรค์ ไทรทอง โอ้ย ย่างขึ้นมาซ้ำนี่ ย่างขึ้นมาซ้ำนี่เศร้าแหบๆแล้วบัด <laughs> งามบ่ค่ะ ข้างบนออกหลายละไป
ข้างบนมันก็พอมีอยู่จ้ะ
เพิ่นว่าอันยังบ่ทันได้ค่ะ
เหนื่อยย่อยอยู่เด้
โอ้ย <laughs> ฟังเสียงเศร้าอ่ะเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> แถวนี้สิเป็นดอกหญ้าเด้อค่ะพี่น้อง พูนมองไปข้างล่างจะเห็นรถ <laughs> จอดอยู่ข้างล่างแต่อันนี้ขึ้นบางส่วนค่ะนี่ นี่ขึ้นบางส่วนเด้มันสิขึ้นแบบว่าคือจังเป็นธรรมชาตินี่แหละค่ะ มันก็สิเป็นธรรมชาติอีหลีหั่นล่ะเบิ่ง ขึ้นแซมขึ้นเป็นบางส่วนค่ะออกดอก นี่ค่ะ สวยมาก นู่นจะออกแซมไปทั้งพุ่นอีกค่ะ ถ้าออกหลายกว่านี้ ถ้าออกเต็มทุ่งนี่ป๊าดสิบ่แม่นทุ่งสีชมพูเลยพุ่น บางส่วนก็กำลังตูมค่ะ ตูมพุ่นนะ บางส่วนก็ออกดอกตูม บ่แตกต่างจากการปีนเขาแล้วค่ะโอ้ยเบิ่งดอก เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเรื่อยๆ
เห็นอีกแล้วหนึ่งดอก <laughs> โอ้ยวัยรุ่นปัญหาเห็ดเลย เจออีกแล้วครับ
นี่ ทุ่งดอกกระเจียว สวยป่ะจ๊ะ สวย ฝนตกบ่ ฝนตกหรือฝนดิน
มาออกจางๆมาพอได้
สวยมาก เฮ้ย นั่งพักนั่งพักแต่ว่า ถ่ายเอาดอกไม้ก่อนค่ะนั่งเศร้าเมื่อยพร้อม สวย จุดพุ่นจุดพูน จุดพูนข้างบนพุ่นก็สวยจ้ะนะกำลังออก แซวสะเลย จุดนู้น ทางกาย เดี๋ยวให้เบิ่งแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งคลิปต่อไปค่ะ ตอนนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเอื้องสตอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ